ป๋องแป๋งช่วยลูกเต่า ป๋องแป๋งเจอเต่า น่าเศร้าริมหาด กระวีกระวาด วิ่งปราดไปหา เต่าจ้อยน้อยนัก ขอช่วยรักษา ยิ่งเห็นน้ำตา น่าสงสารจริง อะไรในจมูก พอถูกเจ็บยิ่ง น้ำตาหยดติ๋ง ดูคล้ายกิ่งไม้ ดึงอย่างเบามือ ฮือฮือไหวไหม ค่อยๆทำไป ไหนกลายเป็นหลอด อีกตัวยางรัด มัดกระดองคอด อึดอัดตลอด เต่าไม่ปลอดภัย เห็นปูเสฉวน ชวนให้ร้องไห้ บ้านพลาสติกใส ถอดไม่ออกเลย เรือปล่อยน้ำมัน ทิ้งกันเฉยเมย ปลาใหญ่น้อยเอ่ย ลอยเกยไปทั่ว ลูกนกตัวน้อย ค่อยๆขยับตัว พลาสติกครอบหัว เดินมั่วหลงทิศ ขยะมากมาย ทำร้ายชีวิต หยุดคิดสักนิด คิดถึงสัตว์ป่วย ไม่มีใครเด็ก หรือเล็กเกินช่วย โลกสะอาดสวย ก็ด้วยทุกคน